สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ istudio by TrueMove 3G Wi-Fi นะครับ กับผมณัฐเทพหัสดิน ณ อยุธยาเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เราไม่ได้อยู่ในสตูดิโอแล้วนะฮะแต่เราอยู่ที่ True Coffee นะครับที่ Paradise Park ครับ ช่วง Idol Studio ของเราในวันนี้นะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับสาวน้อยหน้าใสคนนี้ครับน้องแอร์ภุมวารียอดกมลนะครับเธอทำงานในด้านวงการบันเทิงเนี่ยมานานพอสมควรแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านภาพยนตร์ ละครมิวสิกวิดีโอนะครับรวมถึงโฆษณาต่างๆนะครับและที่สำคัญที่สุดครับเธอเป็นคนเก่งมากเลยครับล่าสุดนะครับเพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นครับเพราะว่าไปเป็นพิธีกรมานะฮะในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับไลฟ์สไตล์ของเธอกันครับว่ามีความน่าสนใจและน่ารักมากแค่ไหนนะครับในช่วง Idol Studio ครับ
สวัสดีค่ะ และที่นี่นะคะเป็นบ้านของแอร์เองค่ะเดี๋ยวแอร์จะพาทุกๆคนเนี่ยมาชมแบบว่ารอบๆบ้านแอร์นะ อันนี้เป็นน้องหมา นี่น้องหมานี่ไม่ได้ครบนะนี่ชื่อทูโลนี่ชื่อน้องหอน้องหอเนี่ยเป็นแม่เลยน้องหอนี่ แก่มากแล้วค่ะแล้วน้องหอเป็นหมาที่ทุกคนในบ้านรักมากที่สุดมันอาจจะดูเหมือนไฮยีน่าหน่อยนะแต่ว่าเป็นน้องหมาที่ซื่อสัตย์มากเพราะว่าเคยมีโจรมาปล้นบ้านแอร์เนี่ยแล้วมีมันตัวเดียวเนี่ยแหละค่ะที่ว่าสู้กับโจรจนโดนแบบจนเตะหลังอ่ะจนเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวคือ ท่อนหลังทั้งหมดเนี่ยใช้ไม่ได้เลยค่ะคือการขับถ่ายนี่ออกมาหมดแบบควบคุมไม่ได้ขาหลังเสียเดินไม่ได้ต้องใช้ขาหน้าแบบลากตัวเองนี่แบบน่าสงสารมาก เดี๋ยวมาดูห้องนั่งชิลดีกว่าก็จะมีเป็นแบบว่าเปิดทีวี บ้านแอร์เย็นนะเพราะว่าพื้นเนี่ยจะเป็นแกรนิตเย็นมากไม่ต้องเปิดแอร์เลยทั้งวันพัดลมเต็มบ้านเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมุมโปรดของแอร์ค่ะ ฮ่านั่งดูทีวีไปเล่นคอมไปสบายมากๆ เวลาอยู่ว่างๆเงี้ยค่ะแอร์ก็จะชอบเล่นเครื่อง Mac เครื่องนี้เป็น macbook Pro นะคะ แต่ว่าจะชอบเล่นเป็นแบบ Photo Booth อะไรเงี้ยมันแบบสนุกดีเพราะว่าเอฟเฟกต์มันเยอะค่ะ แล้วเราก็แบบดูแบบไม่น่าเบื่อ แล้วเราก็ไม่ต้องมานั่งแต่งใน Photoshop อีกหลายรอบอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบไปเลยว่าเราจะเป็นแบบไหนเป็นแบบ color pencil หรือว่าจะเป็นแบบ pop art อะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นบ่อยๆ ก็จะเป็นพวกแบบออกแนว ขำๆไปเลยแบบ squeeze หรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามันตลกดี พอดีวันนี้เนี่ยแอร์มีนัดกับ pro ที่สอนกอล์ฟแอร์ไว้แต่ว่า ก่อนจะออกเนี่ยนะแอร์ก็จะนัดกับ pro ว่าถ้าวันไหนว่าง เดี๋ยวเราจะไป ออกรอบกันแต่ว่าพอดีวันนี้เนี่ย แอร์เช็คใน iPad แล้วเนี่ย ฝนตกค่ะ เนี่ย มันบอกอยู่ว่ามันมีแบบเมฆเยอะนะ เพราะฉะนั้นโอกาสฝนตกก็จะเยอะค่ะ ก็เลยว่าโอเค เดี๋ยววันนี้ที่นัดกับ pro เนี่ยจะเป็นแค่ไป drive กันเฉยๆที่สนาม drive golf นะคะ ก็เดี๋ยวเราเช็คสภาพอากาศเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไป drive golf กัน โอเค วันนี้เป็นสาว Lady Pink นิดนึงนะคะ ทุกอย่างเป็นสีชมพูหมดเลย บังเอิญจริงๆปะแต่ว่าเราไปที่สนามกอล์ฟกันเลย อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่สนาม Drive Golf All Star แล้วนะคะ แต่ว่า เอ๊ะจะไปเส้นทางไหนดีล่ะ นี่เลย เข้ามาในโปรแกรมนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าสนามกอล์ฟ ก็จุดเริ่มต้นนะคะที่แอร์หันมาสนใจกีฬากอล์ฟก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคย drive กอล์ฟมาหลายทีแล้ว แล้วก็มารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากแบบเรียนจริงๆอาจารย์ตอนที่แบบเอาจริงๆนะเล่นเกมใน iPad แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากลองออกรอบเหมือนในเกมบ้างก็เลย อ่ะมาลงเรียนเลย
แล้วไม่ต้องไปขึ้นสูงโปรเอาแค่นี้พอ ถ้าเรายิ่งขึ้นสูงมันยิ่งทำให้ตัวเรายิ่ง
ยก
ยกขึ้น ดี โอเค มาครับ เดี๋ยววันนี้โปรจะถ่ายวงสวิงแอร์จาก iPad ให้ดู
อือหือ
โดยการที่โปรไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ V1 Golf มา มันสามารถวิเคราะห์วงสวิงของเราในการที่เราสามารถดูจาก iPad ได้เลยนะครับ ทีนี้เราจะมาใช้ iPad ในการวิเคราะห์วงสวิงนะครับ เส้นที่บอกว่าเส้นแรกคือเส้น plane swing นะครับ หลังต้องยืนให้ได้ฉากอย่างนี้ถือว่าโอเค ขาอยู่ในแนวตรงไหมใช้ได้ไม่มีปัญหา โอเคนะครับทีนี้เราจะดูการขึ้นไม้โดย pro จะกดขึ้นช้าๆให้แอร์ดู ว่าแอร์ขึ้นไม้เป็นไงช้าๆถ้าเราขึ้นไม้กอล์ฟถูกต้องเนี่ยไม้จะต้องขึ้นมาในแนวเส้น plane นี้นะครับ แอร์บอกว่าอยากส่งมาให้ pro ดูวันหลังได้ไหมหรืออยากส่งให้ใครคนอื่นได้ดูได้โดยใช้ อีเมล attach ผ่าน truemove 3G ได้เลย
เนี่ยค่ะก็เป็นรายการ1วันของแอร์นะคะว่าแอร์ทำอะไรบ้างแต่ว่าแอร์ยังเรียนก็ไม่เสร็จค่ะเดี๋ยวแอร์ขอตัวกลับไปเรียนกอล์ฟต่อกันแล้วกันนะคะบ๊ายบาย
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของน้องแอร์สาวน้อยผู้น่ารักคนนี้นะฮะนอกจากเธอจะเป็นนักแสดงที่มากความสามารถแล้วนะครับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตประจำวันของเธอเนี่ยก็น่าสนใจอีกด้วยครับเพราะนอกจากเธอจะมี iPad ไว้ตอบสนองการทำงานของเธอในทุกๆด้านแล้วนะครับเธอยังมี truemove 3G Wi-Fi มาเติมเต็มให้รวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวในมหาวิทยาลัยอีกครั้งนะครับคราวนี้ไปกันที่ U-Store มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีนโยบายการแจก iPad 2 ให้กับน้องๆนักศึกษาปี 1 ทุกคนเลยนะครับที่สมัครเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้นะครับเห็นว่าบรรยากาศในวันนี้เนี่ยคึกคักน่าดูเลยนะครับจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้างติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้าน U Store by Digitron นะครับ วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่แห่งนี้นะครับ จะสังเกตนะครับวันนี้ร้านของเรานะครับมีความ คึกคื้นเป็นพิเศษนะครับ น้องๆจะเข้ามาที่ร้านของเราเยอะมาก เพราะวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมนะครับให้น้องๆทุกคนเนี่ยเข้ามากดไลค์แฟนเพจนะครับของทางร้านนะครับ เมื่อกดแล้วเนี่ยน้องๆจะได้รับสมุดโน้ตน่ารักน่ารักหนึ่งเล่มนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าน้องนำสมุดโน้ตเล่มนี้นะครับกลับมาที่ร้านของเรา แล้วโพสต์รูปอีกหนึ่งรูปนะครับหรือว่าจะโพสต์กับ the gang ของเขาก็ได้นะครับก็จะได้รับถุงใส่ดินสอหนึ่งอันนะครับเพื่อไว้เป็นที่ระลึกอย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจของเราด้วยนะครับแฟนเพจของเราก็มีชื่อง่ายๆครับไปที่ www.facebook.com นะครับ /ustore@utcc เข้าไปกดไลค์แค่นี้นะครับก็จะได้รู้จักกับเราแล้วนะครับว่าร้าน uStore by Digitron ที่หอการค้าไทยแห่งนี้เป็นอย่างไร และในปีนี้นะครับเป็นปีที่พิเศษนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาปีหนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแห่งนี้นะครับเพราะปีนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยเองนะครับมีโปรเจกต์ร่วมกับทาง uStore ของเรานะครับทำการมอบ iPad นะครับ iPad 2 ด้วยนะครับให้เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับไม่ว่าจะเดินไปทางไหนของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับรวมถึงมาที่ร้าน uStore ที่หอการค้าไทยนะครับก็จะพบว่ามีแต่น้องๆถือ iPad เต็มไปหมดเลยนะครับ iPad ตัวนี้นะครับนอกจากจะให้ใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนแล้วนะครับในช่วงเวลาที่น้องๆพักผ่อนนะครับหรือทานข้าวเนี่ยน้องๆยังสามารถเอา iPad เนี่ยมาใช้ในเรื่องของการ entertainment นะครับหรือสันทนาการต่างๆได้ไม่ว่าน้องๆจะเข้าไปใน Facebook เองก็ตามนะครับหรือว่าจะเข้าไปดู YouTube นะครับหรือเข้าอินเทอร์เน็ตในท่องโลกอินเทอร์เน็ตไร้สายต่างๆนะครับ
ได้ iPad มานะคะ ก็เหมือนกับว่าจะช่วยให้สะดวกในการเรียนมากขึ้น เพราะว่าเราจะมีโปรแกรม iBook อย่างตัวนี้ iBook ก็คือเหมือนกับว่าเป็นตู้เชลฟ์หนังสือทำให้เราแบบได้ศึกษาหนังสือที่มีความสะดวกสบายในการที่เราไม่ต้องพกหนังสือมาโรงเรียนให้มันหนักกระเป๋ามากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นการสมัคร Apple ID อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่พี่เขาลงเอาไว้ให้ ค่ะเวลาสั่งการบ้านก็จะมีให้เราเข้าไปใน เว็บไซต์มหาลัยโดยผ่านตัว iPad เรียนใน iPad ถ้าสมมติว่าเรามีหนังสือเรียนที่เราจะ เหมือนอาจารย์ให้มาเราก็สามารถมาสร้างตู้หนังสือตู้ใหม่ได้ แล้วเราก็เหมือนใส่รหัสวิชาเข้าไปว่าเป็นวิชาอะไร อย่างเป็น HG 009 ก็เป็นวิชาภาษาอังกฤษตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็กดมันก็คือเหมือนการตกลงก็เข้าไปถ้ามีหนังสือที่อาจารย์สั่งเราก็จะมาเก็บไว้ในตู้นี้ ก็เป็นรายวิชาต่างๆหรือถ้ามีวิชาใหม่ก็สามารถมาสร้างได้ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ
วัตถุประสงค์ในการเปิดร้านของ U-Store หอการค้าไทยแห่งนี้นะครับมีเอาไว้สำหรับเพื่อเป็นศูนย์กลางนะครับความรู้นะครับให้ประสบการณ์ทางด้านอุปกรณ์เกี่ยวกับทางด้าน Macintosh นะครับหรือ Apple ของเรานั่นเองไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ Mac นะครับ MacBook Mac Pro นะครับ iMac คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับหรือไปถึงอุปกรณ์พกพานะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad iPod Touch นะครับต่างๆหรือ iPod Nano ต่างๆในร้านมีให้หมดนะครับรวมถึงมีพวกพี่ๆนะครับที่เป็นผู้ชำนาญการนะครับรวมถึงความรู้ต่างๆที่มีมอบให้น้องๆนะครับน้องๆสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมในร้านนะครับรวมถึงมาทำเวิร์กช็อปนะครับมาเรียนรู้นะครับมาสอบถามทุกอย่างเกี่ยวกับ Mac นะครับ มาทดลองใช้นะครับมาสร้างประสบการณ์นะครับมาเรียนรู้ประสบการณ์ว่า Mac มันใช้งานง่ายขนาดไหนร้าน U-Store แห่งนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการน้องๆนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะเปิดเต็มวันนะครับตั้งแต่9โมงเช้านะครับจนถึง6โมงเย็นในขณะที่วันเสาร์นะครับเราเปิด9โมงเช้าถึงบ่าย2นะครับเพื่อรองรับนักศึกษาในส่วนอื่นนะครับที่มาไม่ได้ในวันธรรมดาก็อย่าลืมมากันนะครับผม
ต้องขอบอกจริงๆเลยนะครับว่าเดินไปมุมไหนมุมไหนของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยนะครับก็จะต้องเห็นน้องๆนั่งเล่น iPad 2 กันอย่างมีความสุขเลยนะครับมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาไฮเทคจริงๆเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าน้องๆคนไหนที่เขาไม่เข้าใจในการใช้ iPad 2เนี่ยนะครับก็ยังมี U-Store มารองรับแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องๆอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในการศึกษาของน้องๆนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ เอาละครับช่วง iApp ในวันนี้นะครับ App Genius ของเราจะมีอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ชมกันนั้นติดตามชมมาได้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ Pink Women's Health นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอปพลิเคชันบน iPad ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ สำหรับนิตยสาร Women's Health นะคะ วันนี้เรามาใกล้ชิดกับผู้อ่านทุกท่านนะคะ โดยที่เนื้อหาต่างๆของเราเนี่ยก็ยังอยู่ครบ แล้วก็จะเหมือนกับในหนังสือเลย ซึ่งจะประกอบไปด้วยพวก Sex Lifestyle แล้วก็ Career Health Weight Loss ต่างๆ ก็จะยังอยู่ครบนะคะ แต่ว่าความพิเศษของ การดาวน์โหลดนี้ก็คือ ในหน้า cover story เราสามารถเข้าไปดู เบื้องหลังการถ่ายทำของนางแบบได้ อย่าลืมติดตาม Women's Health นะคะ It's good to be you เป็นตัวเรานี่แหละใช่เลย สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store โดยพิมพ์คำว่า Women's Health Thailand ขอบคุณค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแอปพลิเคชันใน iPad แล้วก็ iPhone ลองหามาดาวน์โหลดกันได้นะครับ จาก iTunes Store ผ่านทาง truemove 3G Wi-Fi กันดูนะครับ เอาละครับ ช่วง Number Studio ในวันนี้นะครับ คุณป้อมชินธนัน Numerologist ของเรานะครับ จะมาแนะนำเบอร์โทรศัพท์ที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคุณ เป็นอย่างไรนั้นนะครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ
แล้วเราก็เข้ามาสู่ในช่วงของ Number Studio นะครับกับผมป้อมชินธนันนะครับวันนี้เรามาเจอกับน้องแอร์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแอร์เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องของตัวเลขบ้างไหมครับว่าตัวเลขอย่างนี้มีความหมายอะไรยังไง
เคยได้ยิน พวกเลขศาสตร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะคือได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่า
อืม อืม
คุณแม่แอร์เองเนี่ยก็ศึกษาเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนกันก็อาจจะแบบ
อืม อืม
รู้บ้างแบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูตามเว็บอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม อืมแล้วเป็นยังไงครับมีเลขที่ชอบอะไรอย่างนี้อะไรยังไงไหมแบบเลขไหนรู้สึกว่าดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือ
เลขที่ชอบเหรอเลขที่ชอบก็คงจะแบบถ้าเลขมาอันดับหนึ่งเลยที่ชอบก็จะเป็นเลขเก้าเพราะเป็นคนเกิดวันที่เก้าด้วยแล้วก็คุณแม่เคยบอกว่าเลขเก้าจะเป็นเลขที่แบบมีเทพคุ้มครองอะไรอย่างนี้เรา
มีไหม อืม อืม ครับผม
ก็เลยรู้สึกดีกับเลขเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราลองมาดูหมายเลขโทรศัพท์นะครับของน้องแอร์นะครับซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ผมแปลเลขโทรศัพท์ของน้องแอร์เป็นที่เรียบร้อยแต่น้องแอร์เนี่ย request นะครับอยากจะให้ผมเนี่ย ให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับว่าเลขอะไรยังไงเนี่ยโดยให้ผมดูหมายเลขของครอบครัวน้องแอร์นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็น้องเนี่ยว่ามี
น้องสาวอีกสองคน
น้องสาวอีก2คนนะครับว่าใช้เลขอะไรนะครับของคุณแม่น้องแอร์นะครับมีเลข55นะครับซึ่งผมพูดบ่อยมากเลยนะครับเลข55เนี่ยคือเลขในเชิงวิชาการนะครับแล้วก็มีเลข 50ด้วยซึ่งเลข5055เนี่ยเกี่ยวข้องกับการศึกษาอะไรที่
อืม
คุณแม่น้องแอร์เนี่ยจะไม่เชื่ออะไรคนง่ายๆ จะไม่ได้แบบอยู่ๆพูดอะไรมาเชื่อเขาชอบที่จะศึกษาค้นคว้าจากประสบการณ์จริงเขาเป็นคนอย่างนั้นจริงป่ะครับ
อืมถ้าเกี่ยวกับเรื่องวิชาการอะไรพวกเนี้ยใช่ค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นอาจารย์ด้วย
อืม ครับผมอืม
เป็นผอสออยู่อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เขาคือก็เข้ามหาลัยไปก็ไม่ค่อยได้สอนแล้วล่ะไปประชุมซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีความคิดเห็นของเขาอะค่ะในที่ประชุมอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผม ครับผมอืม ครับผม อืม อืมแล้วก็เบอร์คุณแม่นะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือเป็นแต่ตอนนี้ท่านเลิกสอน
อ่ะเกษียณแล้วแต่ว่าทางมหาลัยยังจ้างต่อนะ
แล้ว เกษียณแล้วแต่ อืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเห็นนะครับเบอร์ของ
อ๋อ
อาจจะเป็นติวเตอร์นะครับอาจารย์พิเศษหรืออาจารย์เนี่ยที่เห็นใช้บ่อยๆนะครับก็คือเลข48นะครับซึ่งของคุณแม่มีเลข48ด้วยนะครับ
อืม
4เนี่ยก็คือการเจรจานะครับและ8ก็คือสามารถ พูดได้ หูดับตับไหมเบอร์ของ
คนไหนคะ
น้องออยนี่เปลี่ยนมานานยังครับ
น้องออย ของน้องออยเพิ่งเปลี่ยนไม่ถึงปีเลยค่ะ
ไม่ถึงปีประมาณจำเดือนได้ไหม
น่าจะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาประมาณแบบ
ต้นอืมฮึ
ช่วงกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมต้นปีก็ตั้งแต่ต้นปีอะครับมันจะเป็นเลข69นะครับ69เนี่ย669คือชิลครับเฉื่อยชิลสบายใช้
เพราะเห็นทะเบียนรถ69เยอะมาก
เหรอครับ
คนจะนิยมใช้แบบ69 แปลว่าเฉื่อยอะ
คือ ไม่ใช่เฉื่อยครับคือตามผลรวมเนี่ยบวกรวมได้45 45เนี่ยเกี่ยวข้องกับ ความเฉื่อยชานะครับทำอะไรคิดช้าค่อยๆคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เขาเป็นคนใจเย็น
อืมและ6และในตัวเลขนะครับของน้องน้องสาวของน้องแอร์นะครับก็คือมีเลข69ซึ่ง6เนี่ยเกี่ยวข้องกับความสุข
<laughs> อืม
9 เนี่ยตะกี้ผมบอกคือเลขอะไรความมั่น
อ่า
ไปเสริมเลข6ปุ๊บเลยทำให้สุขเต็มที่ <laughs> ส่วนสำหรับหมายเลขของน้องคนเล็กนะครับบวกรวมได้56เนี่ยเป็นเลขที่แบบ ยอดนิยมนะครับก็คือเป็นเลขที่5ก็คือรู้จักคิดนะครับ6คือพวกเกี่ยวข้องกับความสุขการเงินก็คือน้องคนเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคนเล็ก
จะมองช่องทางพวกเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ หมายถึงหัวธุรกิจได้มากจริงป่ะครับ
เขาก็อยากจะเปิดร้านนู้นเปิดร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม อืม
ก็จะแอร์ก็จะเป็นคนคอยกึ่งกึ่งเบรกอ่ะเพราะว่าเราเรียนมาทางเนี้ยแล้วเราก็มีประสบการณ์มาก่อนเราก็จะบอกเขาบอกว่าถ้าเขาจะทำธุรกิจเขาจะต้องมองดูอะไรบ้างเขาจะต้องมีอะไรบ้างเขาจะต้องระวังในเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม ถ้าเกิด น้องแอร์เนี่ยอยากเปลี่ยนไลฟ์สไตล์บุคลิกอะไรก็คือเนี่ยทาง truemove เนี่ยจะได้จัดเตรียมนะครับหมายเลขที่ตรงกับตามไลฟ์สไตล์ของคนในครอบครัวของน้องแอร์ได้เลย
อ๋อ
สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะครับไม่ยากเลยนะครับเพียงท่านผู้ชมนะครับส่ง SMS มาได้ที่หมายเลข 0814694545 นะครับพิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นตามด้วยไลฟ์สไตล์ของท่านผู้ชมที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีหมายเลขดีๆจากทาง truemove นะครับจะมอบให้ท่านผู้ชม3ท่านต่อสัปดาห์นะครับหรือท่านผู้ชมนะครับสามารถสอบถามหมายเลขของตัวท่านเองนะครับผ่านทาง Facebook บนหน้าจอได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับหมายเลขโทรศัพท์สามารถบ่งบอกสะท้อนอะไรได้บ้าง
ก็แปลกดีนะคะเพราะว่าบุคลิกน้องสองคนก็แบบก็ไม่เหมือนกันแล้วก็
อืม อืม
ในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้คุณแม่แอร์ก็ใช้มานานเหมือนกันคือเขาก็เป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ก็เกี่ยวกับวิชาการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมครับผม งั้นวันนี้นะครับผมกับน้องแอร์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมคงจะสนุกนะครับแล้วก็ได้รับข้อคิดแล้วก็เทคนิคง่ายๆนะครับในการรับชมรายการ istudio by TrueMove 3G Wi-Fi กับ Idol นะครับน้องแอร์ของเรานะครับที่มีไลฟ์สไตล์แล้วก็ความเป็นคนรุ่นใหม่แบบน่ารักมากๆเลยนะครับและยังได้ไปเที่ยวในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอีกนะครับในช่วง Trend Studio นะครับแต่ถ้าหากคุณยังไม่เต็มอิ่มกับความสนุกสนานของรายการของเราในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามข่าวสารแล้วก็แชร์ไลฟ์สไตล์ของคุณได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่ Facebook Fanpage ของเรานะครับทั้ง 2 อันเลยนะครับ อย่าลืมคลิกไลค์ให้เราด้วยนะครับ หรือคุณผู้ชมนะครับจะอีเมลมาถามคำถามแล้วก็พูดคุยกับเราก็ได้นะครับที่ istudio by truemove@gmail.com ครับและวันนี้นะครับผมขอเอาใจแฟนๆ AF8 เป็นพิเศษเลยนะครับเพียงแค่ร่วมสนุกกับเกมใน Facebook iStudio by TrueMove ของเรานะครับแค่นี้ก็เอาไปได้ง่ายๆแล้วครับนอกจากนี้นะครับทางรายการของเรานะครับยังจะมอบ USB Hub นะครับจาก truemove 3G Wi-Fi นะครับให้กับท่านผู้ชมสัปดาห์ละ 2 ชิ้นด้วยกันเหมือนเดิมเลยครับเพียงแค่คุณผู้ชมนะครับถ่ายรูปของคุณผู้ชมคู่กับผลิตภัณฑ์ของ Apple มาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น iPod iPad iPhone หรือว่าคอมพิวเตอร์ Mac รุ่นใดก็ได้นะครับแล้วส่งมาที่อีเมลของเราตามด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมณัฐเทพ หัสดิน ณ อยุธยาและรายการ istudio by TrueMove 3G Wi-Fi นะครับคงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับเราจะมี Lifestyle in Trend อะไรมาแนะนำแล้วก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้กันอีกนะครับติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ